สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกูบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou นะฮะวันนี้เราก็มาในตัวอาชีพหมัดนะครับ พลังปราณนะครับผมตั้งแต่เลเวล 11 จนถึง 35 นะฮะ เราควรจะอัพปราณอะไรดีนะครับ ผมก็ สำหรับ นี้นะครับผมเราก็จะเริ่มใช้ skill แล้ว เตะต่อยนะ่ะเป็นวิชาต่อเนื่องนะฮะ นะครับผมส่วนวิชา skill เนี่ย ก็คือ มันจะเป็นการใช้ skill ปกตินะครับเนี่ยวิทยายุทธ skill การโจมตีนะครับ มันจะมีตอนเลเวล35 ขึ้นไปนะฮะ เราก็จะอัพปราณรอไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งตอนเราเปลี่ยนคลาสเนี่ยเราจะได้ปราณเพิ่มมา 2 อันนะครับผมก็คือ ราชันพลังวิญญาณนะครับตอนเลเวล10 นะ แล้วก็ปราณ ฝนฝานให้เป็นเข็มนะฮะอันนี้นะวิชาสำหรับ skill นะฮะ สำหรับ skill นะครับ เราเปลี่ยนคลาสเราก็อัพเลยฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน 35 เราใช้แน่นอนปั๊บเนี่ย มันจะเพิ่ม damage สุดท้าย 20% นะ20 แต้มคือ 20% เลย นะ 1% ต่อ 1 แต้มนะครับ อัพเต็มนะครับ ต่อมาเราก็มาลงที่พลังโจมตีน้อยที่สุดฮะ ปั๊บ ก็จะได้แต้มมาประมาณนี้นะครับ นะครับผม ตอนนี้ เราก็อัพแต้มเต็มเรียบร้อยแล้วสำหรับในช่วงเลเวล11 ถึง 35 นะครับผมก็มี 1 ปราณที่เราอัพเต็มนะครับและปราณกำลังจะเต็มก็คือ ปราณ พลังทลายภูผานะฮะ พอเราเปลี่ยนคลาสเราก็จะได้ปราณใหม่มานะครับ สรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวนะครับเพิ่มการโจมตีนะครับ ของการโจมตีวิชาต่อเนื่องนะฮะคือเตะต่อยเนี่ยเตะต่อยนะฮะ คือเราต้องอัพทั้งสองอันอ่ะ แล้วแต่อารมณ์ว่าเราจะใช้ skill เตะต่อยหรือว่าเป็น skill วิชานะครับผมแถวนี้นะครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดนะเรายังไม่เปลี่ยนคลาส35นะครับผม